เปิด เวลานี้คืออาจจะอยู่ในซองซอง sterile หรือว่าอยู่ในอยู่ในห่อผ้าก็ได้ เปิดขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ก็สามารถเปิดออกได้ อ่า สเตอริเกตทาง
เอายังไม่ให้ดูเอาลองนับซิมีเท่าไหร่
นี้
พอเราแกะมาปุ๊บเราก็จะดูสติ๊กเกอร์เลยดูป้ายจำนวนยี่สิบห้า
ระวังตรงนี้ห้ามโดนตรงนี้แหลมๆเพราะมันมันจะโดนมือได้ เท่าไหร่ทั้งหมด
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าชิ้น
อ่าเท่าไหร่ บางคนอาจจะได้ไม่เท่ากัน
เออแล้วก็มันยี่สิบห้าชิ้นนี่แหละ
อ่า นับได้แตะได้จับได้ ได้เท่าไหร่
อันนี้มันจะแหลมหน่อยนะเราลอง
ยี่สิบห้าชิ้น
ยี่สิบห้านะ เรามาดูว่าของเขายี่สิบห้าครบไหม ต้องดูว่า confirm คือในนี้ยี่สิบห้าในนี้ต้องยี่สิบห้าถ้าในนี้คือแผ่นนี้เขียนยี่สิบห้าแต่นี่มียี่สิบสี่คือไม่ครบต้องแจ้งแจ้ง
อืม
cer ก็ได้ circulate ก็ได้
อันนี้นับหนึ่งนะอันนี้นับหนึ่งนะซึ่งมันมีตัวเนี้ยควรจะนับสองไม่ใช่นะให้นับเป็นหนึ่ง
จากนั้นเสร็จก็วาง
นับหนึ่งนะคะ
ข้างล่าง
หมอให้ได้รับ
อ้าว ให้เราเป็นหมอก็ได้
พี่เป็นหมอเลย
ให้เราเป็นหมอ
<laughs> ให้เก็บเป็นหมอเลย
เอาเป็นหมอเถอะก็ได้อ่าจากนั้นเสร็จเราก็จะมาคือในนี้ก็จะมี
ให้เราเป็นหมอใช่ไหม
เอ
เลิศเลยส่วมบทเป็นหมอ
อ ครบยี่ห้าแล้วเนาะ แล้วคือวันนี้หมอเขาจะฝังรากเทียม ขนาดเท่าไหร่ ขนาด สี่จุดสาม ขนาด สี่จุดสาม ใช่ไหม สี่จุดสาม สี่จุดสาม จะเป็นตัวนี้ตัว อาร์ พี สี่จุดสาม
หนูเป็นหมอดีกว่า
ความยาว สิบสาม ความยาว สิบสามนะ
หมอเฟรมหมอเฟรมพอแล้ว
อ่ะให้เรารู้เบื้องต้นคือ สี่ สี่จุดสาม เมื่อเป็น อาร์ พี แล้ว อาร์ พี คือตัวไหน ตัว insert คือตัวสีเหลืองนะคะ
เหลืองสีเหลือง
อ่า จากนั้นเสร็จเราก็จะเช็ค ก่อนที่เราจะเปิดเซตก็ได้ เราเช็คอันนั้นเบื้องต้นที่ออนบอกแล้ว ขนาดเท่าไหร่ยังไง เมื่อเรามา confirm โอเค อันนี้จะ สี่จุดสาม นะ เมื่อ สี่จุดสาม อาร์ พี เราจะอยู่อะไรบ้าง
อืม
สี่จุดสาม
ที่พี่ออนบอกแล้วเห็นไหมดูตรงเนี้ย
ขนาด bone ขนาด bone จะเป็น
อาร์ พี
มันจะมีสองขนาด
บางที ก็จะเป็น ยูพี
soft bone medium
เอ็นพี อยู่ตรงนี้
ฮาร์
แล้วแต่หมอจะสั่งมา
bone hard bone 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 นิ่ม bone กลาง
กลาง
แล้ว bone ที่แข็ง แต่ถ้าหมอบอกว่า อันเอาแบบขนาดกลาง อาร์ พี สี่จุดสาม
เยี่ยม
มีอะไรบ้าง
ถึงห้า
หมายเลข สอง
สองสาม
สามแล้วก็ห้านะ
ห้า
หมายเลข สอง สาม แล้วก็หมายเลขห้า คือตัวนี้ แต่เบื้องต้นคือที่หมอเขาจะ guide drill คือนี้จะเป็นตัว drill ตัวแรกคือตัว guide drill คือตัวนำร่องไปก่อน อ่ะ อันนี้เสร็จ จากนั้นก็จะเป็นตัวที่สอง ตัวที่สองคือหมายเลข
สอง
หมายเลขสองใช่ไหม
สอง
ขนาดเท่าไหร่ที่หมอจะ
สองจุดศูนย์
ศูนย์จุดสองจุด
สี่จุดสาม
สี่จุดสอง
กี่มิล
สองมิล
หืมกี่มิลสิบสาม
ศูนย์จุด
สิบสาม
อ๋อ
สิบสามมิล ความยาวของรากเทียมสิบสามมิล
พี่ลองให้ดูนะเมื่อกี้
มันจะมี
เนี่ย ที่เราให้ดู
เห็นไหม
เห็นไหม
สี่จุดสาม สิบสามมิลสี่จุดสาม
สี่จุดสามคูณสิบสาม
diameter สี่จุดสามความยาวสิบสาม อ่าเมื่อสิบสามคืออันนี้มันจะมีขีดของมันอยู่คือว่าขีดแรกคือเจ็ดใช่ไหม ขีดที่สองสิบ ที่สามคือสิบสามมันมีถึงสิบห้าไหมนะสิบห้าอันตัวสุดท้ายคือสิบห้า
สาม
แต่เราจะใช้สิบสามสิบสามคือตัวนี้นะขีดคือขีดนี้
เพิ่มขึ้นทีละสาม
อ่ะถ้าเราจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เราวัดก็ได้ว่า
อืมบรรทัด
อันนี้ความยาวเท่าไหร่เราจะวัด นี่เห็นไหม
อืม
สิบสาม นี่ นะสิบสามโอเคความตรงคือ บอกบางทีหมออาจจะไม่รู้ระบบนี้ครั้งแรกแต่คือหมอพรเขาอยากให้ใช้ระบบนี้หมอที่ถ่ายฟันใส่ฟันปลอมอ่ะเออเขาก็จะมาอย่างนี้ว่าบอกหมอว่าขีดแรกเป็นเท่าไหร่เจ็ดขีดสองเป็นสิบนะคะขีดสามเป็นสิบสามนะคะขีดที่สี่เป็นสิบห้าเออเราจะหยุดที่ขีดที่สาม จากนั้นเขาจะดิว หนึ่ง twist drill คือตัวตัวนี้จากนั้นเป็นอะไร เป็นหมายเลขสามอันนี้มันจะมีดีตีที่มันบอกว่ามันหนึ่งสองหรือสามอะไรเงี้ยเออก็มาที่สามความความยาวเหมือนกันขีดที่สามนะสุดท้ายคือมาจบที่หมายเลขอะไร
ใช่
หมายเลขห้า
หมายเลขห้าตอนที่เราออกอันนี้ให้หมอบอกว่าอันนี้จะเป็น final drill final drill สุดท้ายแล้วนะบอกว่าหมอคะตัวต่อไปเป็น
ไปนอน
final drill นะคะอ่าหมอว่าโอเค แต่คือเออลืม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  step หนึ่งคือ หนึ่งไปแล้วมาสองใช่ปะสองเสร็จ
พินใส่พินด้วยนะ
หมอดิวลงปุ๊บ
อืม
แล้วหมอก็จะมาวัดว่า ตัวที่หมอดิวลงไปอ่ะมันตรงไหมมันเบี้ยวไหมหรือต้องปรับความแบบตรงอะไรยังไงคือตัวนี้จะเป็นตัววัด
ตัวพินตัววัด
เสียบลงไป นะ
ดูว่ามันเอียงเปล่า
แล้วก็ต่อมาเป็นสาม
ไหมไหม
สามก็วัดเหมือนกันดิวเสร็จวัดแล้วดิวตัวสุดท้ายคือตัวที่ห้าคือตัวสุดท้ายแล้วถ้าหมอดิวคือตัวนี้ ก็โอเค หมอบอกว่าอ๋อ insert เลย insert เลยคือจะเป็นตัวนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราดิวอะไร สี่จุดสาม ใช่ไหม
อาร์ พี
สี่สาม อาร์ พี คือสี
สีเหลือง
สีเหลืองจะมีทั้งยาวแล้วก็สั้นถ้าฟันหน้าใช้เป็นตัวยาวก็ได้ ถ้าเป็นฟันหลังใช้เป็นตัวสั้น เอ่อตั้งแต่ฟันหน้าถึง premolar อาจจะเป็นตัวยาวแต่ถ้าเป็น molar อาจจะเป็นตัวสั้น
ไอ้นี้ดีมานะเอา เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ เอามามา
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่าจากนั้นก็คือจะเป็นตัว insert เมื่อ insert เสร็จแล้วจะเป็นตัว
ทองแล้วเหรอ
หนูหนูหนูเป็นหมอแล้ว <laughs> อ่า
หนูพุงกันแล้วเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นตัวใส่ทั้งเครื่อง
เปิดตรงไหนอีกแล้ว
ไปไหนโอ้อยู่นู่น เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีแล้วกันแล้วก็ใส่นี่จะเป็นตัว
เอ๊ะ
ratchet นะคะมีลูกศรหันหันเข้าตัวเองอย่างนี้คือ
อ๋อ
การหมุน
ไข
ไขเข้า
รากเทียมเข้า
รากเทียมเข้า
หมุนรากเทียมลง
แต่ถ้า อย่างนี้คืออะไร
ปรับ ออก
แต่เราไม่ไม่ไม่เอาแบบนี้นะไม่เอาแบบให้ค้างค้างค้างอย่างนี้ไม่เอานะ
ไข
ให้มันหงายให้เต็ม
ปึ๊บลงล็อกอันนี้คือไขรากเทียมออกแต่เราจะหันเข้าก็คือตัว
อืม เพื่อใครรับเทียมเข้า
บางที ถ้าเรา เช็คว่า อันนี้มันไม่ค่อยแน่นเลยเนี่ย อันนี้มันเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นเลย เราต้องมาเช็คดูอีกทีว่าอันนี้มันหมุนเข้าไปสุดหรือเปล่า นี่นะ อ่าหมุนสุดแล้วเช็ค ลงล็อกไหม นี่นะ โอเค อันนี้คือได้แล้ว อันนี้ชื่อวะโคบ เอ่อ
เสียก็ไม่ให้ใช้
อันนี้จะเป็นโคบที่วัดวัดความลึกเฉยๆ แต่จะไม่แบบวัดความคมคือจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นโคบก็เหมือน perio probe ของเราแหละแต่อันนี้จะเป็นอยู่ในเซตรากเทียมจะมีเนี่ยความใหญ่ ก็อันนี้ซับขนาด เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว pin ที่วัดนะ มี เล็ก มีใหญ่
ได้สองด้าน
ถ้าเรา drill เล็ก ก็หมอก็จะใส่ตัวนี้ลงไป ถ้าเป็นใหญ่หมอก็จะใส่อีกด้านหนึ่งตัวนี้
อ๋อใช้ได้ทั้งสองด้าน
ใช่ จากนั้นตัวนี้จะเป็นเอ่อ อะไรวะ
เลเวอร์
driver screwdriver ตัวที่จับกับ เอ่อ healing หรือ cover screw นะ มันจะเป็นตัวนี้ หรือในเซตนี้คือ uni อะไรนะ Unigrip driver Unigrip driver แต่บางยี่ห้อจะไม่ใช่สีอย่างนี้หรอก มันก็จะตัวคล้ายๆกันเหมือนกัน ส่วนตัวนี้จะเป็น drill extension เป็นตัวที่ทำให้ twist drill ยาวขึ้น
เพิ่มความยาว
หรือ หรือเป็นตัวที่ใส่ตัวรากเทียมยาวขึ้น
อืมเป็นตัวต่อตัวต่อมันเถอะอืมเป็นตัวต่อ
นี่ ให้มันยาวขึ้น นะ ตัวต่อให้ยาว
อืม
ประมาณนี้นะคะ
เฮ้ยแล้วอันนี้
อืม
อ่า driver ใส่กับ healing นี่ถ้ามันลงล็อกมันก็จะอยู่ ส่งให้หมอ
โดยตั้งขึ้น ไม่เอาแบบ อ่ะ อย่างนี้ไม่เอา
เวลาจะตก
ตกคือตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นกันมันร่วงเนี่ยเห็นไหมมันร่วงกันมันร่วงแล้วก็พยายามตั้งขึ้น
ก่อนตั้งขึ้น
เสียบเข้าไปแล้วตั้งขึ้น
เวลาเราใส่เนี่ยพยายามให้มันอยู่ในเซตไม่เอาแบบใกล้ตัว
เออ
บางทีมันก็ตกลงไปในพื้นมีรากเทียมตกลงไปพื้นก็มีเหมือนกัน อ่า ต่อไป
ค่อย แล้วแค่นั้นแหละ
ต่อไปเราก็จะเข้ากับหมอไปไหนแล้ว